ไป หน้ากดต่ำข้างหลังหันไปแล้วหันแล้วยกสูง เยี่ยม ยกสูงมาต้อยยกอีก ไม่เอา ไม่เอา ป้าจุ๋มเห็นไหม จะปล่อยไปได้ยังไง นะพอป้าออกมาระดับเดียวกัน หันเสร็จแล้วรอ สูงระดับนี้เลย ป้าสอนข้างล่างป้าก็กดสูงหน่อย หลังจากนั้นรอแล้วก็ถอย นะครับพอถอยอันนี้ผมทำข้างหน้าให้ดูนะ เนี่ย เวลาเรายกป้าก็ยกให้สูง กดให้ต่ำ เอาแค่สุดหัวไหล่เราแหละไม่ต้องถึงกับโอ้โหไม่ยาวจนไม่สวยอ่ะ ใช่แต่ไม่ใช่ขอไม่ใช่อยู่แค่นี้ค่ะไม่ใช่อยู่แค่นี้มันคือมันจะต่ำก็ไม่ต่ำมันจะสูงก็ไม่สูงนึกออกไหมเราต้องการให้คนดูเขาเห็นภาพความอย่างนี้ถูกต้องแล้วการจะขึ้นจะลงป้าก็ใช้วิธีการ ตาขามองแล้วก็ใช้สโลการมองขึ้นลงมันสังเกตได้เลยถ้าเกิดเขาขึ้นเนี่ยคุณต้องลงแล้ว เนี่ยการรำเป็นทีมเป็นอย่างนี้เราไม่ได้รำคนเดียวรำคนเดียวแล้วไม่สนใจใครมันจะเอาตัวจริงสวยไม่ได้ เอาใหม่
จับออกมาหน่อยใช่ไหม
ขอโทษคนดูด้วยนะ
ตรงนั้นมัน ก็อย่าจับป้าว่าไปจับตรงนี้มันจะหมุนไม่ได้ไหมจับตรงนี้ดิ
นะครับ คือเบื้องหลังความ
เนี่ย ไม่เนี่ย ไม่รู้เนี่ย
ครับ
แต่มันไม่หมุนไงมันกระตุกไง ไม่มี
ไป เอาละหลังจากนั้นป๊อป หลังก็ค่อยๆยก เราตัดยา รอเพลง รอเพลง ไป อย่าเร่งนะอย่าเร่งกัน กดขึ้น ได้ไปก่อน เนี่ยแล้วก็มันรอมันมีจังหวะที่เราสบายสบาย แล้วลูกป้ากดตรงนี้หน่อย ยาก ซ้ายหนึ่ง สองย่ำอย่างเดียวเลยย่ำย่ำย่ หักย่ำย่ำย่ำยก เยี่ยมแตะแตะยก แตะ เยี่ยม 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 เยี่ยมสุดท้าย หน้าปะเง็กสี่ก่อนยกยก1 2 3ไป8 1ระวังนะ6 8ค่อยๆลง1 2 4 5 6วาง7ไป ลุก1 2นับ1 2 3ไป โอเคได้อยู่ ต่อไปภาคใต้มาเก็บ ต่อไปภาคใต้เก็บ เก็บภาคใต้ครับเก็บภาคใต้ ขอบคุณภาคเหนือดีมากครับดีมากครับดีมาก ใช่แล้วน้องบอกเดี๋ยวไปซ้อนหลังขอเก็บภาคใต้หน่อย เก็บทุกภาคเลยเดี๋ยวเก็บให้ทุกภาคเลย ภาคใต้เอาดีๆสวยนะ ภาคใต้เป็นท่าที่มีท่ารำยากสุด ไหนใครเป็นหมวดนะ วิ่งออก กระดิกพัดกระดิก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 
ครูสู้
เชิญ ไป ขวาหน่อยหน่อยขวาหน่อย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  เดี๋ยวขึ้นมาเซ็ตนะ5 6 7ไปแตะ1ลง2หมุน6 7 8 1 2ประตุกรอมองใครประตุกทำมั่นใจเลยประตุกทำได้แล้วประตุกทำมั่นใจเลยอย่าหันไปรอเขา เอาใหม่ ออกไหมออกไหม ทำมั่นใจเลยประตุกได้แล้ว
อย่าไปใกล้กันมากดิอย่าไปใกล้กันมาก
อย่ากลัวอย่ากลัว
พัดอ่ะ ติดกันถ้าลำไม่ติดมันพัดไม่ติดกัน ห่างกันไว้ห่างกันไว้หน่อย โอเค
กลางขอกลางรอกลางเยี่ยมกระดิกไว้กระดิกไว้ ยับ
ได้แล้วถ้าน้องเปิดได้
เดี๋ยววะนี่ สูงไป ตามหมุนเก็บ ดีไป
ในท่าเก็บ
ไปนั่นแหละประตูเก่งมากเยี่ยม
คือไปตามเขาก่อน
ดี เอาละ ดี ไป ยับอัพ พร้อมกัน เยี่ยม มือซ้ายสูงนะมือซ้ายสูงนะไป ดีมากครับ
เทคนิคครูใช้ตาขาว
ไป
ไม่คนที่เขา รำมาก่อนนะเขาอยู่ที่เดิมเขาก็สบายเลยเรามาใหม่นี่เราจะ
สามารถแล้วเนี่ยเปลี่ยน
อันที่สามแล้วเหรอ
พักสูงไว้ก่อนกลางพร้อมกัน
เก่งแล้ว สามภาคแล้ว ไปแล้ว
เอาภาคใต้ผ่านเลย ภาคใต้ผ่านเลย
เจาะจริงเจาะจริงเจาะจริงเจาะ
มันลุก ได้แล้วมั่นใจอย่างเดียว
ลบลบ